อัฐิสรีระร่าง
อันเป็นอัฐิธาตุ
อันเป็นอัฐิธาตุ
เป็นสังฆธาตุ
เป็นสังฆธาตุ
เป็นมงคลศักดิ์สิทธิ์
เป็นมงคลศักดิ์สิทธิ์
เพื่อน้อมบรรจุไว้
เพื่อน้อมบรรจุไว้
ภายในยอด
ภายในยอด
ทองคำ
ทองคำ
พระมหาธาตุเจดีย์
พระมหาธาตุเจดีย์
ศรีปริสุทโธ
ศรีปริสุทโธ
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
หากมีการใด
หากมีการใด
ที่ประพฤติผิดพลาด
ที่ประพฤติผิดพลาด
ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ
ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ
ขอบารมีธรรม
ขอบารมีธรรม
ในองค์หลวงพ่อคูณปริสุทโธ
ในองค์หลวงพ่อคูณปริสุทโธ
โปรดยกโทษ
โปรดยกโทษ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้แก่เกล้ากระผมทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ
ใส่นี้ใส่นี้
ถูกไหมนั่นไม่
ไม่ถูกไม่ถูก
<laughs>
ไม่เห็นเลย
ต้องถูกนะหลวงพ่อ
วันที่หนึ่งวันนี้อย่าพูดว่าพิษนะ
ต้องถูกต้องถูก
อย่าหนีสิ
ใส่นี่ท่านนาย
ถูกแล้ว
ครับ
มันลื่นไหล
ผมถูกแล้วครับ
มรอ
เขาแม่นกว่าเราอีก
ท่านพระอกัญจนาเชิญครับ
ไหนวัน
อันนี้เส้นพระเกศาเส้นผมหลวงพ่อที่โกนก่อนที่จะพระราชทานเพลิงศพนะที่ไปอยู่ที่ขอนแก่นแล้วก็งอกมา
เส้นผมเส้นเกศา
เส้นผมจริง
ครับ
เอาเส้นผมหลวงพ่อคูณนี่แหละเส้นเกศาเป็นทับราชาศัพท์อีก
อ๋อครับใช้เส้นผมนะครับ
เส้นผมนี่แหละครับ